ครับ
ครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวนะครับ Teana นะครับผม Nissan Teana สองเครื่องสองพันนะครับ เครื่องสองพัน สองร้อย เอ็กซ์ วี นะครับผม ตัวนี้ปี สองพันสิบ นะครับ ปี สองพันสิบ เครื่อง สองพันสี่ สูบนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ สีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับผม แล้วก็มีเกียร์ ซี วี ที นะครับ ตัวนี้มีเกียร์ ซี วี ที แล้วนะครับ สีรอบคันสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สีดำตัดโครเมียมล่างนะครับผม ระบบห้ามเบรกมาเป็นดิสสี่ล้อนะครับผม ล้อเดิมนะครับผม ขอบ สิบหก นะครับ ยางดันลอปปี ยี่สิบสาม นะครับ ยางดันลอปปี ยี่สิบสาม
ยางใหม่นะครับ
พร้อมใช้งานนะครับผม ไฟตาใสๆแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับผม เดี๋ยวพามาชมภายในนะครับ กระจกเดิมนิสสันนะครับผม เปิดภายในมาครับผม ภายในครีมนะครับ ตัดด้วยลายไม้นะครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับผม กระจกข้างปรับออโต้ได้นะครับผม แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าได้ปกตินะครับผม ระบบพุชสตาร์ทนะครับ ตัดด้วยลายไม้นะครับ มาดูเลขไมล์นะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม พวงมาลัยแล้วก็มี
ประตูเดิมนะครับ
แอร์แบ็กด้วยนะครับ
อ่าอ่า
ประตูเดิม กุญแจเป็นกุญแจคีย์เลสนะครับ
อ่า
อืม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนห้าพัน กิโลนะครับ สองแสนห้าพันห้าร้อย กว่ากิโลนะครับ ระบบเรือนไมล์ขึ้นหมดนะครับผม ใช้ได้ปกติทุกอย่างทุกฟังก์ชันใช้ครบนะครับผม ใช้ได้ครบนะครับ ระบบเครื่องเสียงฟังได้ปกตินะครับ แอร์ออโต้นะครับผม แอร์ออโต้เดิมโรงงานนะครับ แอร์แบ็ก เบาะนะครับผม เบาะสวยๆนะครับ ทรงดีไม่มีขาดนะครับผม แล้วก็คอนโซลไม่มีแตกไม่มีฉีกนะครับผม สวยๆเลย อันนี้เป็นที่เก็บเอกสารด้านบนนะครับ แล้วก็กระจกสองข้างนะครับ กระจกสองหน้านะครับ เดี๋ยวพูดผิด อ่า แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็มีปกตินะครับผม ไฟหัวเก๋งขึ้นหมดทุกด้านนะครับผม แล้วก็ฝ้าเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูเบาะหลังนะครับผม เบาะหลังทรงดีไม่มีขาดนะครับผม เบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลย กระจกขึ้นลงปกติครบทุกบานนะครับผม พามาดูห้องเครื่องกับด้านหลังนะครับ เครื่องสี่สูบนะครับผมสี่สูบ สองพัน ซีซีนะครับ เดินนิ่งๆนะครับ ไม่มีสั่นนะครับ ดูหน้านะครับ รถไม่เคยชนนะครับ สีมีเก็บมาบ้างนะครับ เรียบร้อย ว่าคันนี้ใครได้ไปพร้อมใช้งานครับ สีสวยมาก ฝากระโปรง มีถอดบ้างตามการใช้งานนะครับ
โอเคประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับผม ด้านหลังสะอาดเดิมๆนะครับ รถไม่เคยแก๊สนะครับผมรถไม่เคยแก๊ส ยางอะไหล่ นี่ยางอะไหล่อยู่นี่นะครับ
ยางอะไรก็ไม่แดงนะครับ
แม่แรงเดิมนะครับเดิม
อยู่ครบ
มาดูเม็ดอาร์คด้านหลังนะครับผม ไม่มีชนแน่นอนนะครับ สีเดิมๆเลย
อ่า
นี่โอเคครับผม คันนี้เล่มชุดโอนภาษีเต็มนะครับผมเล่มชุดโอนภาษีเต็ม รถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับผมใครสนใจก็โทร ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง นะครับ ใครได้ไปคุ้มมากนะครับคันนี้ผมขอเปิดราคาไว้ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
เครื่อง สองพันสี่ สูบนะครับเดิมๆนะครับ ประหยัดนะครับผมประหยัดมากขับขี่ทางไกลสบายนะครับ ขี่ดีมากนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ยางใหม่สีเต็มนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ใครได้ไปใช้อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องตามการใช้งานนะครับ แต่ทางเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมใช้มากครับคันนี้ ใครสนใจก็ตามเบอร์ที่ลงไว้นะครับ หรือทักแฟนเพจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ